ดิฉันจะขยับมาดูในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาในแถบภาคกลางกันก่อนนะคะ ในมุมของชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะคนริมแม่น้ำน้อยตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เขาบอกว่าคงจะยังต้องอยู่กับน้ำไปจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน คือหน่วยงานภาครัฐอาจจะประเมินว่าต้นเดือน แต่คนในพื้นที่ประเมินว่าปลายเดือนพฤศจิกายนหรืออาจจะต่อเนื่องไปยาวๆถึงธันวาคมช่วงต้นๆนะคะ แต่ว่าอย่างไรภาพรวมตอนนี้การช่วยเหลือที่เข้าไปในพื้นที่ริมน้ำน้อยก็ไม่ขาดสายค่ะ ภาพนี้คุณยอดคม รอดเย็นนะคะ ปักหมุดรายงานการลงพื้นที่ของเจ้าคณะอำเภอภาชี ท่านเดินทางไกลกว่า หกสิบ กิโลเมตร ไปช่วยชาวบ้านที่เจอกับน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำน้อยค่ะ ร่วมกับเจ้าอาวาสวัดบันไดช้างในพื้นที่ตำบลหัวเวียงนะคะ ไปแจกจ่ายน้ำดื่มสะอาดแล้วก็ถุงยังชีพกว่า สามร้อยสี่สิบ ชุดค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังร่องแม่น้ำน้อยนะครับ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเถรานุเถระนะครับ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับอำเภอภาชีนะครับ แล้วก็วันนี้ท่านพระครูพิบูลรัตนากร
นั่นแหละค่ะ เป็นภาพขบวนเรือล่องไปตามเส้นทางแม่น้ำน้อยนะคะ ชาวบ้านพอได้ยินเสียงประกาศก็พากันพายเรือออกจากบ้านมารับของค่ะ การช่วยเหลือแบบนี้แม้จะมีอย่างต่อเนื่องและช่วยให้ชาวบ้านผ่อนหนักเป็นเบาลงได้บ้าง แต่ในสถานการณ์ที่เขาต้องอยู่กับน้ำยาวๆไม่ต่ำกว่า สี่ เดือน เรื่องรายได้ของชาวบ้านที่สูญเสียไปสำคัญ คุณภาพชีวิตของชาวบ้านที่ต้องอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการเยียวยา ชวนไปฟังเสียงข้อเสนอของผู้นำในพื้นที่ค่ะ
สิ่งที่ เราอยากให้รัฐบาลเนี่ย ได้ตระหนักคือให้ความสำคัญกับพื้นที่รับน้ำ นะครับซึ่งจะต้องเป็นพื้นที่ที่ต้องเสียสละนะ เป็นเวลาสี่เดือนเนี่ย น้องอยู่อย่าง ทุกข์ยากอยู่อย่างลำบากมีผลกระทบเรื่องค่าใช้จ่ายค่าครองชีพในชีวิตเพราะคนว่างงานเยอะมาก ตรงนี้แหละ นะครับกับสิ่งที่ถ้าเราช่วยเหลือตามระเบียบราชการมันก็แค่เพียงบรรเทาทุกข์ได้บางส่วน แต่ไม่สามารถไปส่งเสริมคุณภาพชีวิตเขาให้ดีขึ้นได้ ตรงนี้อยากจะให้รัฐผู้รับผิดชอบเนี่ยครับมีนโยบายช่วยเหลือพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมซ้ำซากเช่นลุ่มแม่น้ำน้อยนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอเสนาอำเภอบางบานอำเภอปากไข่ ให้เป็นกรณีพิเศษ เพื่อจะได้ คุณภาพของชีวิตของพี่น้องประชาชนจะได้เท่าเทียมกับพื้นที่อื่นๆครับ
อีกผลกระทบที่อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงก็คือคนหนุ่มสาวที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำน้อยนะคะ หลายคนต้องออกมาทำงานเป็นหนุ่มสาวโรงงานเป็นแรงงานรับจ้างในตัวเมือง สถานการณ์ที่น้ำท่วมแบบนี้ การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ คุณผู้ชม